เขารักกันอ่ะเลียหาเห็บ ตอนนี้สองตัวเขาสมานฉันท์กัน มาคัดหาเห็บให้อ้วน หาเหาตอนนี้หาเหาอะ หาได้กี่ตัวแล้วเหาโอ้เขาเลียเขารักกันปานในกลืนกินตอนนี้โอ้โห เลียแผลไปอ่าเลียเชื้อรา โอ้ยเลียเอาเลีย อืม ถ้ามันเลียแสดงว่ามันรักกันเขาบอก แค่นี้นะ เลียแค่นี้เหรอคัดไม่เลียแล้วเหรออ้วนกระตุกแล้วนะมันเลียกูมากกู เอาเอา อ่าเล่นกล้ามอ้วนเล่นกล้าม พอยัง รักกันยัง เอาเอาเห็นก็ตบหัวเขาหรอกอ่ะ โอ้กอดกันโอ้เขารักกันอ่ะรักกัน โอ้ยรักกันเหลือเกินอ่ะ โอ้ยรักกันปันจะกลืนกินไว้เฮ้ยอ๋อตอนนี้เขารักกันมาก โอ้ยอ้วนเขาเลียขนเขารักกันโอ้ยเพลินเลย มีคนฟินเลยเพลินเลยมีคนเลียเห่าให้ เออรักกันเหลือเกินโหกอดคอกันภาพนี้หาดูยากมากขาวดำ อ่ะหาเหากันไป โอ้ยเลียขนอ่ะเลียเห็บ โอ้ยอ่ะกอดไว้ด้วยเลีย <laughs> เป็นภาพที่ น่ารักสุดๆเอาเอาเอาหาเหาโอ้ยเอาหาหบหาเห็บหาหมัดนะ หาอะไรก็หาละตอนนี้อ่ะ โอ้ยรักกันเหลือเกินโอ้ยเลียกันเหลือเกินอ่ะ ดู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 อ่ะโหรักกันไปจะกลืนกินมีกอดไปด้วยนะ กอดน้องให้แน่นๆอ่ะหมดหรือยังเลียเสร็จยัง เลียหมดยังว้าว <laughs> หายทองอ่ะหมดจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ